ถ้าทุกคนกดไลค์ขอให้เขารัก ถ้าใครไม่กดไลค์ขอให้โสดต่อไป อะไรพี่ผมกดไลค์จนมือเปื่อยแล้วพี่ผมก็ไม่เห็นมีแฟนเลย ผมไม่กดผมก็ไม่มีอ่ะผมไม่มีใครรักเลย แต่คลิปนี้ผมจะกดให้พี่นะ วันนี้ผมได้เป็นพี่เลี้ยงหมูเด้ง ซึ่งผมก็ได้ใช้ชีวิตกับหมูเด้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปไหนมาไหนผมก็พาหมูเด้งไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นไปเลี้ยงไอติมหมูเด้ง หรือการพาหมูเด้งไปโชว์ตัว แล้วก็มีคนมาดูหมูเด้งอยู่เรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการใช้ชีวิตของผมกับหมูเด้งจะเป็นยังไง โอ้ไม่ฉันเป็นพี่เลี้ยงหมูเด้งล่อนี้โอ้ไม่กอด อะไรเนี่ยสวนสัตว์เปิดเข้าเขียว
Wow.
ค่าเข้าดูหมูเด้งร้อยบาท เขาเขียว เราคือพี่เลี้ยงหมูเด้ง หมูเด้งฮิปโปแคะ อ้าวหมูเด้งทำหน้างง คนนี้ใครวะยูเชยผมก็แต่งตัวเป็นชาวสวนแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน เราคือพี่เลี้ยงหมูเด้ง จำเราได้ไหมเราคือพี่เลี้ยง อ้าวแล้วหมูเด้งถอย จำเราได้ไหมเอาหมูเด้งกลัวเหรอเนี่ยเราคือพี่เลี้ยงแกไงหมูเด้งพี่ต้นหรอ
Huh?
ไม่ก็รู้จักไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ต้นไหนอ่าง Toner nine นั่นหรอจำได้ ใช่ เราเป็นพี่เลี้ยงนาย เราไม่ใช่พี่ต้น เราติดตามคลิปพี่เขา เราก็ติดตาม หิวไหมหมูเด้งเรากดไลค์ทุกวันเลย
Wow.
วันนี้กดยัง หิวโอเคเราจะเสิร์ฟหมูเด้งอยากกินอะไร เดี๋ยวพาไปเล่นในเมือง ไปโชว์ตัวไหมหมูเด้งไปโชว์ตัวไหม ไปซื้อกันหมูเด้งฉันจะพาแกเข้าเมืองกดแล้วเขาบอกเมื่อกี้เขากดไลค์ให้พี่ต้นแล้ว ไอติม หมูเด้งจะกินไอติมเหรอ หมูเด้งอยากกินไอติมรอเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง อ่ะหมูเด้งเดี๋ยวเรามาเลี้ยงไอติม นุชอะไรวะ เอารสอะไรหรอหมูเด้งทำไมหมูเด้งมีประกายสวยงามจังเอารสอะไรหมูเด้ง แกจะกินหรือแกจะกินเอารสอะไร วานิรา แล้วใครไปทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันบั๊กอะไรเนี่ยเฮ้ย
Wow.
เอาหน้าต่างเป็นอะไรเนี่ยโอเคเอาวานิลาวานิลาอันเนี้ยโอเควานิลาอะเอาไป เราเลี้ยงเองฮิปโปแคระ ไปไปไหนต่อทีนี้หมูเด้งเราเป็นพี่เลี้ยง เคเขาบอกขึ้นมาโอเค เอาเดี๋ยว <laughs> ผมไปกดเอารถออกทำไมวะเอออะไรเนี่ย มาเดี๋ยวรับสมัครแฟน ผมจะต้องตั้งป้ายโปรโมทโปรโมทแป๊บเราต้องตั้งป้ายโปรโมทไงท่านผู้ชมแบบให้คนไปเที่ยวหมูเด้งอะ มาดูหมูเด้งบ้านที่ยี่สิบสาม
Wow!
ถ้าเราเจอพี่ต้นจริงๆเราจะบอกว่าบอกว่าอะไร น้องหมูเด้ง หมูเด้งไปโชว์ตัวแล้วจะบอกพี่ต้นว่าพี่ต้นสุดเกย์สุดหล่อ ไม่เกย์ พี่ต้นเป็นชายชาตรีต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่า พาหมูเด้ง ไปโชว์ตัว ไปโชว์ตัวไปโชว์ตัวฮ่าฮ่าฮ่าตกใจ หมูเด้งอะไรของแกพาหมูเด้งไปโชว์ตัวมาครับมาโชว์ตัวหมูเด้ง หมูเด้งมาแล้วโอ้ my god มาโชว์ตัวนะเนี่ยประกาศไปทั่วเมือง มาเรามาโชว์ตัวบ้านหลังเนี่ยอะไรไทยแล้วก็ปิดกลับบ้านดีกว่าอะไรเนี่ยน้องนายสิบเอ็ดวายสภานักเรียน ทำไมสวนสัตว์เรามันเงียบจังว่าหมูเด้ง ไม่มีใครมาดูหมูเด้งเราเลย โอ้มาให้ อร่อยไหมหมูเด้ง หมูเด้งมาวางอ่างอะไรเนี่ย เราต้องโปรโมทหมูเด้งนะผู้ชมเว้ย ติดประกายไฟสักหน่อยดิ อ่าใส่ไฟสักหน่อยโปรโมทสวนสัตว์เขาเขียว หมูเด้งบ้านที่ยี่สิบสาม ตั้งป้ายถูกป่าวะเออใช่ใช่บ้านหลังยี่สิบสามหมูเด้ง อ้าวเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ยถ้าไม่มีที่ไปให้มาบ้านที่ยี่สิบสามนะเพราะว่ามีหมูเด้งโหแกติดตั้งอะไรเต็มเลยเนี่ย โอเค มาดูหมูเด้งหรออ้าวแล้วแกก็เดินกลับ สภานักเรียนใหญ่ลูกพออโรงเรียน
Wow!
หมูเด้งไปไหนหมูเด้งไม่นอนเหรอหมูเด้งไม่ง่วงหรอมามาอาบน้ำผมพิมพ์ผิดอีกแล้ว มาอาบน้ำน้องหมูเด้ง นี่เคเขาบอกอาบน้ำรถดับเพลิง เราต้องดูแลฮิปโป <laughs> นุชอะไรวะโอ้ไม่ว้าวเขาบอก เย็นฉ่ำเลยสบายจัง
Wow!
ฉันให้สายยางแกด้วยอ้าวน้ำหมด <laughs> เดี๋ยวเรานอนกับหมูเด้ง พักแป๊บหมูเด้งแกจะคานอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ไม่กอดพี่เลี้ยงหมูเด้งหรอเนี่ย <laughs> โอ้หมูเด้งก็นอนโอ้คนที่เรียกนุชชื่อสีน้ำเงินเขาเป็นตัวอะไรวะเป็นหมูเด้งอีกตัวปะเนี่ย ผู้ติดตามพี่ต้นกี่คนแล้วหรอไม่รู้สี่แสนมั้งโออะไรวะ เอ็ม แล้วก็ จี นานว่าแหละ <laughs> หมูเด้ง เป็นหมูเด้งก็เด้งให้ดูหน่อยสิ แค่จะนอนอืดไปไหนวะเนี่ยหมูเด้ง หมูเด้งเด้งให้ดูละ <laughs> ทำไมสวนสัตว์เรามันเงียบจังวะขออยู่ด้วยได้ไหม ได้ได้ไข่ไม่รู้เขาไม่ได้คุยกันอยู่นี่ หมูเด้งเด้งให้ดูเลยท่านผู้ชม หยุดหยุดเดี๋ยวเหนื่อยหมูเด้ง ทำไมไม่มีคนมาสนใจหมูเด้งเลยเนี่ยเงียบไปหมดเลยชุดหมูเด้งเราได้มาจากพี่ต้นนะ
Wow.
เฮ้ยไปกดอะไรจริงเหรอ ใช่มีชุดฟรีด้วยเหรอฟรีฟรีพิมพ์ใหม่พี่ต้นแจกเหรอไม่อ่าแกโกหกมันชุดฟรีเวรกรรมฉันนี่เลยเป็นคน <laughs> หาไอเดียไปลงคลิปให้พวกแก อ้าวไม่มี Robux แล้วก็ถูกแล้วมันมันชุดฟรีแหละแก อ๋อ ลบรถดับเพลิงที่อาบน้ำให้หมูเด้งเสร็จแล้วไปเที่ยวไหมหมูเด้งขึ้นรถมามาดิขึ้นรถแกหมูเด้งหมูเด้งขึ้นรถมาแล้วไปเที่ยวไหนดีหมูเด้งเราไปเขาบอกมาเรามาเที่ยวโซนเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่มีคนไทย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยให้ใครรู้คอมเมนต์บอกทีท่านผู้ชมผมไม่ได้ดูการ์ตูนโอ้ใครเล่นระเบิดมันรุนแรงจังวะเธอเป็นเพื่อนเราได้ไหม ได้ได้ใครไม่รู้ <laughs> หมูเด้งมาแล้วทุกคนไม่สนใจหมูเด้งเดี๋ยวพาหมูเด้งไปปล้นดีไหมไม่ใช่ <laughs> ไอ้เมืองทำไมมันเงียบจริงเนี่ยโอ้โหไม่มีใครอยากมาดูหมูเด้งเราเลยหรอ หมูเด้งมาแล้วสนใจดูหมูเด้งไหมแก แล้วฉันเพลเขาขึ้นมาตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มาขึ้นรถมาขึ้นรถเออเงียบจังเมืองนี้หมูเด้งไม่มีใครมาเที่ยวสวนสัตว์เลยจริงหมูเด้งบอกแต่ฉันชอบสไตล์การพิมพ์แกมากเลยนี่ไงคนมาดูหมูเด้งแล้วมีหมีอะไรอยู่ด้านหลังเนี่ยหมูเด้งมีคนมาแล้ว มีคนมาอ้าวแล้วก็หนี แล้วก็ไปนู่น ไม่มีละ <laughs> จะได้โชว์ตัวไหมในหมูเด้ง ไม่นะน้องหมูเด้ง อย่าพึ่งไปนะน้องหมูเด้งเราต้องหาคนมาเที่ยวให้ได้อยากเจอพี่ต้นตัวเป็นๆเค หมูเด้งหมูเด้งก็นอนแผ่ลงไป หลายวันละ เหนื่อยไหมหมูเด้งไม่มีใครมาเที่ยวหมูเด้งเลยหมูเด้งออกจะน่ารักนะไม่มีใครสนใจหมูเด้งแล้วเราเนี่ย อะไรหลายวันละที่ดูคลิปของพี่ต้น อ๋ออ๋อ เราก็ดูตลอดนะ เหนื่อยนายคิดว่าพี่ต้นเป็นเกย์จริงไหม เราว่าใช่ <laughs> คนอะไรบ้าว่าตัวเองเป็นเกย์เวรกรรม ไม่อา ทำไมอา หรืออาจไม่ใช่เกย์ มั้ง สรุปจะมีใครมาเที่ยวสวนสัตว์แล้วไหมในหมูเด้ง น้ำเข้าปากแกแล้วหมูเด้งแกนอนขนาดนั้นไปไหนดีหมูเด้ง ไม่มีใครมาเลยเราคิดว่าคิดว่าอะไรเหรอ ไม่รู้ กินไอติมต่อกันอะไปกินอีก เอาไอติมไปกินอีกหมูเด้ง เออเขาเอาไอติมจากผมละตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าแล้วท่านผู้ชม คนไทยอยู่โซนไหนกันวะ ไม่มีใครมาสร้างบ้านใหม่เลยเว้ยไปโชว์ตัวต่อไหมฮ่าฮ่าฮ่าเอ้าแล้วแกสปอนบ้านใหม่เลยเหรอ แกไม่เอาบ้านสวนหมูเด้งละหรอพาหมูเด้งไปโชว์ตัวกันนี่ มาซอยนี้คนเยอะ หมูเด้งมาแล้วไม่มีใครอยากดูหมูเด้งผมมาบ้านนี้สี่ห้ารอบแล้วไม่มีคนเขียนอิโมจิตกใจป่ะหมูเด้งมาแล้วเราเครียดอ่าเป็นอะไรอ่า ทำไมถึงเครียดน้องหมูเด้งใครมาขึ้นเนี่ย เป็นอะไรบอกเราได้นะโอ้รถฉันหนักวิ่งไม่ออกเลยใครมาขึ้นเนี่ย เครียดมาแปดร้อยยี่สิบเอ็ดวันแล้ว
Huh?
เอาหนึ่งพันวันไปเลยแกนับวันเครียดด้วย ยังไม่เจอพี่ต้นเลย อยากเจอพี่ต้นมากไหมอ่าอืม คงเจอแหละ เราแอดไปพี่ต้นไม่รับเลยคนแอดผมมาน่าจะเกือบหมื่นหรือ <laughs> ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะใครที่ไม่ได้รับแอด คนแอดเยอะมั้งพี่ต้นเลยไม่ได้รับอ่าดีครับอะไรวะแง่ รอรอเผื่อพี่ต้นมา ไปนอนหน้าบ้านรอ มานี่สาวมาหมูเด้งชอบสาวเหรอ แกก็เป็นสาวนะหมูเด้งนอนเล่นชิวๆมีคนมาดูหมูเด้งแล้วล่ะเนี่ยไม่มีคนถามว่าอุ้มได้ไหมได้ได้หมูเด้งก็บอกได้เราคือพี่เลี้ยงหมูเด้งอุ้มตามสบาย เอาแล้วแก้วหมูเด้งไปไหนเอาแล้วหมูเด้งทำไมลอยขึ้นแบบนั้นเมื่อกี้ อยากเจอพี่ต้นใช่ไหมหมูเด้งเอาแล้วหมูเด้งผมทำไมกลายเป็นเจ้าแม่สาวน้อยอะ ชุดเด้งเราหาย อ้าวเอา อ้าว ทำไมอ่าชุดหมูเด้งถึงหายอ่าไม่รู้ เอานี่ไงพี่ต้นมาแล้วเนี่ย เอา เอาพี่ต้นมาได้ไงผมเข้าโทรศัพท์ อยู่กับเราได้ไหมคนดุงอะไรวะเอ้า
Huh?
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นเหรอ โอ้ยกับผมเล่นในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับยากมากเออพี่ต้นเหรอมีคนถามมีคนถามแล้วมันเล่นยังไงวะในโทรศัพท์เนี่ย ผมเดินไม่เป็นเว้ยมีแต่คนถามเต็มเลยท่านผู้ชมผมขอปรับมุมกล้องอันนี้แล้วเดินไอดีผมเออพี่ต้นโอ้มีแต่คนกระโดดเต็มเลย นี่ไงแกเจอพี่ต้นพี่ต้นมาแล้วไงเฮ้ยอะไรมา ตัวจริงปะเนี่ย โอ้โหผมต้องไปเล่นในโทรศัพท์ในโทรศัพท์เขาพิมพ์แชทยังไงวะอ๋อนี่ไงนี่ไงดูละผมพิมพ์เราตัวจริงหมัง มีแต่คนลุมผมเลยท่านผู้ชมพี่ต้นวิ่งมาหาพี่ต้นตัวจริงพี่ต้นวิ่งมั่ว ว้าวว้าวว้าวอะไรกันจ๊ะพี่ต้นคือบังคับยากกว่าบังคับสองตัวโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเป็นพี่เลี้ยงหมูเด้งของเรานะ <laughs> ไม่มีใครมาเที่ยวสวนสัตว์เลยก็พิมพ์ เอฟ ซี อะไรเต็มเลยเออมาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบาย การเป็นพี่เลี้ยงหมูเด้งของเราโอเคไปเร็วไปเร็วคือ เป็นพี่เลี้ยงหมูเด้งหล่อนี้โอ้ my god โอเคไปเร็วไปเร็ว